วันนี้นะคะพบกับมิวกับพี่แน่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มิวจะพาตะลอนตลาดเช้าพิชัยนะคะ ด้วยเจ้า Almera 1.0 เทอร์โบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่ลูกค้าถามกันมาว่า 1.0 จะแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถกันแล้วนะคะ พร้อมออกเดินทางค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ลุย
ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.0 เทอร์โบลิตรให้แรงม้า 100 แรงม้ากันเลยทีเดียว อัตราเร่งดีเยี่ยม แถมยังประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.3 กิโลต่อลิตร กล้องรอบคัน 360 องศา จับระยะแม่นมาก ช่วงล่างแน่น ขับเร็วแค่ไหนก็เอาอยู่ ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย แอร์เย็นชื่นใจ ถุงลมนิรภัยก็มีให้มากถึง 6 ใบเลยนะ จุดชาร์จไร้สายสะดวกสบาย เกียร์อัตโนมัติขับง่าย เครื่องยนต์แรง เร่งแซงได้ดังใจ แอร์เย็นสบาย ปรับแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะ มีแอปพลิเคชันสตาร์ทรถผ่านมือถือ และยังระบุตำแหน่งที่ตั้งของรถได้ด้วยนะ ไปไกลแค่ไหนปลอดภัยแน่นอน แล้วเราก็มาถึงอำเภอพิชัยกันแล้วค่ะ ตลาดใหญ่มากต้องมีของกินอร่อยๆเยอะแยะแน่เลย ตรงนี้คือศาลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำเมือง ขับรถใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะ ถึงแล้วตลาดนัดอำเภอพิชัยของเรา วันนี้เราจะตั้งบูธโชว์รถกันที่นี่นะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ทดลองขับและสัมผัสความแรงกันเลยจ้า